ก็ Happy Birthday นะคะ พี่ลิซ่าขอให้มีความสุขมากๆนะคะ พี่สวยมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลิซ่าขอให้น้องลิซ่าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ เป็นที่รักของทุกคนในโลกใบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
พี่ลิซ่าครับผมขอให้พี่ลิซ่าอยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะคะ พวกเราเป็นลิลลี่นะคะผมรักนะครับ
เราอยากอวยพรให้หนูลิซ่า ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ แล้วก็มี สุขภาพที่ดีนะมีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆ เด็กไทยทุกคนนะคะ
ขอให้น้องลิฟมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ยังรออยู่นะ
ปีนี้ขอให้เป็นปีที่เป่งๆดัง ๆ แล้วก็เฮงๆนะคะ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ จะคอยดูน้องเติบโต และคิดว่าน้องอ่ะสง่างามได้มากกว่านี้ รักน้องที่สุด และจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันมากๆขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดี แล้วก็ ขอให้ แฟนๆคอยสนับสนุนลิซ่าตลอดไป
ขอให้ลิซ่าประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะ
Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะ support เสมอค่ะ รักนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ คาดหวังอะไรก็ขอให้เป็นดังที่คาดหวังทั้งความรักการงานทุกอย่าง
ก็ขอให้ลิศอะค่ะ มีความสุขมากๆ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มตลอดทั้งปี แล้วก็รวมถึงตลอด ชีวิตเลยก็ว่าได้
Happy Birthday ค่ะพี่ลิซ่า ขอให้พี่ลิซ่ามีความสุขนะคะ
Hi Lisa, happy birthday to you. I'm Chinese fans. Our Chinese fans, we are always supporting you, and you can do anything you want to do. Happy birthday, always love you.
Happy Birthday นะคะพี่ลิซ่า ขอให้พี่ลิซ่ารวยๆเฮงๆนะคะ แล้วก็มีงานเยอะๆค่ะ
ก็ขอให้ลิซ่ามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดีแบบนี้ไปตลอด แล้วก็รักที่สุดเลยค่ะ
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะๆเลย ขอให้มีคอนเสิร์ตบ่อยๆนะคะ ได้เจอหน้ากันบ่อยๆค่ะ
Happy Birthday ลิซ่านะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ แล้วก็ อยู่กับบิงอยู่กับลิลลี่ไปอีกนานๆ เลยค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่ลิซ่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ขอให้ลิซ่าเฮงๆรวยๆ แล้วก็ออกผลงานดีๆ ให้พวกเราได้ติดตามตลอดค่ะ
ขอให้ลิซ่ามีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ใช้ชีวิตแบบ joy ๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
Happy birthday, Lisa! 生日快樂 I came here from Hong Kong to cheer you on, so I really hope it goes well. I love you. มีความสุขมากๆนะคะ
พี่ลิซ่าฉันรักคุณลิซ่า Happy birthday 영원 행복해
ลิซ่าฮะขอเสียงดังๆให้กับลิซ่า ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆนะ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้ พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งตอนจบ Baby I love you 1 2 3
Baby I love you.
ไม่มีเทียนให้เป่า
Baby I love you. No, didn't know, yeah. จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ เพราะฉันจะยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนสละเวลา มาเจอหนูนะ
Baby
I love you.
ปรบมือครับปรบมือ